สำนักข่าว AFP รายงานว่าพระราชวังเคนซิงตันเผยพระฉายาลักษณ์คู่ของเจ้าชายวิลเลียม ดยุคแห่งเคมบริดจ์และดัชเชสแห่งเคมบริดจ์หรือเคทมิดเดิลตัน พระชายา เนื่องในโอกาสฉลองเสกสมรสครบรอบ 10 ปี เมื่อวันที่ 29 เมษายน นับเป็นอีกหนึ่งวาระสำคัญของราชวงศ์อังกฤษที่สำนักพระราชวังเคนซิงตันได้เผยแพร่พระฉายาลักษณ์ใหม่ของเจ้าชายวิลเลียมและดัชเชสเคทเพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 10 ปี พิธีเสกสมรสของทั้งคู่ในวันที่ 29 เมษายน คริสตศักราช 2021 โดยฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของคริส ฟรอยด์ช่างภาพชาวอังกฤษผู้ที่โด่งดังจากการถ่ายภาพบุคคล ซึ่งในครั้งนี้เรายังได้ยลโฉมแหวน blue sapphire ขนาด 12 กะรัตในตำนานที่เคยถูกใช้เป็นแหวนหมั้นของเจ้าหญิงไดอาน่า เจ้าหญิงแห่งเวลส์ ผู้เป็นมารดาของดยุคแห่งเคมบริดจ์อีกด้วย สำหรับแหวนหมั้นวงดังกล่าวถูกสร้างสรรค์ขึ้นโดยช่างเพชรประจำราชวงศ์อังกฤษจากจิวเวลรี่ sapphire สี Blue Midnight ที่มีขนาด 12 กะรัตล้อมรอบด้วยเพชรทั้งสิ้น 14 เม็ดที่ไม่ค่อยเป็นที่โปรดปรานมากนักของสมาชิกราชวงศ์คนอื่น หลังจากที่เจ้าหญิงไดอาน่าสเปนเซอร์ เจ้าหญิงแห่งเวลส์เสียชีวิตในปีคริสตศักราช 1997 เจ้าชายแฮร์รี่ก็กลายเป็นทายาทผู้ที่ได้ครอบครองแหวนหมั้นวงนี้ของเจ้าหญิงไดอาน่าไป แต่ทว่าสุดท้ายแล้วแหวนวงนี้กลับตกไปอยู่บนนิ้วนางของเคทมิดเดิลตัน ชายาของเจ้าชายวิลเลียม ไม่ใช่เมแกนมาร์เคิลอย่างที่ควรจะเป็น ก็อันเนื่องมาจากดยุคทั้งสองคนได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า หากใครที่ได้เข้าพิธีเสกสมรสก่อน ก็จะได้แหวนวงนี้ไป เพื่อใช้เป็นแหวนแต่งงานให้กับคู่รักของตนเอง เจ้าชายวิลเลียมและเคทมิดเดิลตันเข้าพิธีเสกสมรสที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีเมื่อวันที่ 29 เมษายน ปีพุทธศักราช 2554 หลังจากพบกันที่มหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูส์ในสกอตแลนด์ และคบหาดูใจกันมามากกว่า 7 ปี ก่อนเข้าพิธีเสกสมรส ปัจจุบันทั้งสองพระองค์มีพระโอรส พระธิดา3พระองค์ ได้แก่เจ้าชายจอร์จพระชันษา 7 ปี เจ้าหญิงชาร์ลอตพระชันษา 5 ปี และเจ้าชายหลุยส์พระชันษา 3 ขวบ ย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว งานพิธีเสกสมรสของเจ้าชายวิลเลียม กับเคทมิดเดิลตันสร้างความตื่นตาตื่นใจต่อสังคมอังกฤษเป็นอย่างมาก ความงามของดัชเชสเคทยังคงตราตรึงอยู่ในใจของใครหลายคน โดยในวันนั้นเธอเลือกสวมใส่ชุดที่ได้รับการออกแบบโดยซาร่าเบอร์ตัน ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของแบรนด์ Alexander McQueen โดดเด่นด้วยซิลูเอตที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากยุควิกตอเรียน ตกแต่งแขนยาวและปกด้วยผ้าลูกไม้ ส่งให้ชุดนี้ขึ้นแท่นเป็นชุดแต่งงาน iconic อีกชุดหนึ่งของราชวงศ์วินเซอร์ ที่สื่อแฟชั่นหลายหัวยังได้ยกให้เป็นชุด iconic ประจำตัวของดัชเชสแห่งเคมบริดจ์อีกด้วย เวลาล่วงเลยมา 10 ปี ครอบครัวเคมบริดจ์ขยายใหญ่ขึ้น โดยมีสมาชิกมาถึง 3 คน นั่นคือเจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาร์ลอต และเจ้าชายลุยส์ โดยในปัจจุบันเจ้าชายวิลเลียมในยุคแห่งเคมบริดจ์ยังได้รั้งลำดับการสืบสันตติวงศ์อยู่ในลำดับที่ 3 ต่อจากเจ้าชายชาลส์ เจ้าชายแห่งเวลส์อีกด้วย แหล่งข่าวระบุว่าแม้จะยังไม่มีรายละเอียดอย่างเป็นทางการจากวังเคนซิงตันว่าเจ้าชายวิลเลียมและพระชายาจะฉลองครบรอบเสกสมรส 10 ปีอย่างไร แต่เมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา ทั้งสองพระองค์เสด็จไปที่ฟาร์มแกะในเมืองดาร์ลิงตัน เมเนอร์ฟาร์มในมณฑลเดอแรม สหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นฟาร์มปศุสัตว์แบบครอบครัวที่มีการดำเนินธุรกิจมาจนถึง generation ที่ 5 และมีระบบการจัดการที่คำนึงถึงความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อบรรลุสู่เป้าหมาย ลดการสร้างขยะ 100% ภายในปี 2050 ของสหราชอาณาจักร ดยุคและดัชเชสได้ทอดพระเนตรพื้นที่การดำเนินงานส่วนต่างๆของฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นการทำฟาร์ม การทำคลอด และคอกแกะ รวมไปถึงทรงทดลองขับรถแทรกเตอร์ โดยมีเจ้าของฟาร์มนำชม และให้ข้อมูลถึงการทำฟาร์มที่ถูกสุขลักษณะอนามัย แต่ยังให้ผลผลิตที่ดี และยังมีความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อม จากการนำเทคนิคต่างๆมาปรับใช้ เช่น การตรวจสอบคุณภาพหญ้า การทำปศุสัตว์แบบหมุนเวียน และการสุ่มตัวอย่างอาหารสัตว์เป็นต้น จากนั้นเสด็จทอดพระเนตรการดำเนินงานของโครงการ Cheesy Waffles ที่สนับสนุนให้เด็กและผู้ใหญ่อายุตั้งแต่ 7 ปี ถึง 35 ปี ที่มีความบกพร่องทางด้านการเรียนรู้ในมณฑลเดอแรม ได้พัฒนาทักษะและทำกิจกรรมตามความชอบหรือความถนัดของตนเอง สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและมีสุขภาพที่ดี ซึ่งโครงการ Cheesy Waffles ได้รับการสนับสนุนจาก The Key องค์กรการกุศลด้านเด็กที่อยู่ภายในพระอุปถัมภ์ของเจ้าชายวิลเลียมและดัชเชสเคท ในการนี้ดยุคและดัชเชสทรงมีพระปฏิสันถานกับผู้ที่มีความบกพร่องด้วยความเป็นกันเองและร่วมกิจกรรมในโครงการอย่างสนุกสนาน ขอขอบคุณภาพจากสำนักพระราชวังเคนซิงตัน และขอขอบคุณข่าวจากสำนักข่าว AFP และสำนักข่าว Hello Thailand ขอบคุณค่ะ